ทำให้เรารู้จักกับพี่ๆนะครับแล้วก็พี่ก็ได้แสดงความออกอะไรบางอย่าง วันนี้ก็เหมือนเป็นการกระชับมิตรความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ท่านฮุนตินขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ ทางช่องสงามช่องจอมหรือช่องโอโว สงสัยท่านจะมาทางโอโวนะ ครับพวกเราก็ได้เห็นพี่ๆนะครับพวกเราเคยทำงานแล้วก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเกียรติยศ ของพี่ๆทุกๆท่าน ในระบบของเรานะครับซึ่งมีบุคลากรสาธารณสุข ผมขอใช้คำว่าบุคลากรสาธารณสุขนะครับเพราะว่าเราให้ความสำคัญ บุคลากรทุกท่าน ไม่ได้ว่าเป็นข้าราชการไม่ได้ถือตัวว่าเป็นข้าราชการ เป็นพนักงานของรัฐหรือเป็นลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวเราไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นกันนะครับ วัฒนธรรมของเราเราพยายามแล้วก็เป็นแบบนั้นมานานแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้ นะครับดังนั้น บุคลากรสาธารณสุขของเรามีประมาณ สี่พัน กว่าคน ปีนี้ ดังที่คุณวุฒิภาคนะได้บอกไปว่าเรามีเกษียณ มากที่สุดในประวัติการผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมมาอยู่ที่สามปีก็น่าจะใช่นะครับ สามสิบ ห้าท่าน อันนี้ยังถือว่ามันจะต้องมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าองค์กรใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพวกเราก็ โรงพยาบาลชุมชนแต่ก่อนมี สี่ห้าสิบ คนก็เก่งแล้วแต่เดี๋ยวนี้สองร้อยคนสามร้อยคนอีกหลายปีเวทีนี้คงจะยืนไม่ได้คงต้องเปลี่ยนรูปแบบการจัดงาน ทีนี้ในส่วนของพี่ๆที่ วันเกียรติยศวันนี้ ผมในฐานะของตัวแทนของน้องๆทุกคนนะครับก็ต้องเรียนพี่ๆทุกท่านว่าเราตั้งใจอย่างมากครับที่จะจัดงานในวันนี้ให้กับพี่ทุกๆท่าน นะครับเรา ก็บอกแล้วไงว่าตอนแรกนะว่าพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันมีความอบอุ่นอะไรต่างแล้วก็พี่ๆก็ได้ร่วมทำงานกับพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ที่ทุกคนได้ทุ่มเทกับ ระบบของสาธารณสุขของบุรีรัมย์ ได้ช่วยพี่น้องชาวบุรีรัมย์ไปอย่างมากนะครับสิ่งเหล่านี้ ผมคิดว่าทุกคนมีความภาคภูมิใจแล้วก็ได้แสดงออกมาในหลายๆอย่างแล้วก็ได้ได้พูดคำคมๆให้กับพวกเราได้เอาไปเรียนรู้ในการปฏิบัติด้วยนะครับดังนั้น ก็คงจะถือว่าเป็นวันที่ พวกเราต้องระลึกและจดจำว่าในวันนี้เรา พี่ของเราหรือหลายท่านเนี่ยได้ทำงานกับเราแล้วเราก็ขอแสดงออกออกด้วยความจริงใจ ต่อ เอ่อเรียกว่าเป็นคุณูปการที่พี่ๆมีต่อ งานสาธารณสุขของบุรีรัมย์ ประสบการณ์ของท่าน จริงๆมีมากมายนะครับหลายท่านนี่ดูแล้วก็ยังสาวอยู่